ตัวแรกครับเป็นสาวทองแรกครับเป็นลูกสาวของเจ้าสติงเล่นะครับทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ได้สี่เดือนกว่าๆสาวทองแรกปากกันทองนะครับตัวแรกพี่ศักดาเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นห้าพันครับ
หกหมื่นห้าพันครับพี่น้องโอ้หัวทองนะครับทองสี่เดือนกว่านะครับเป็นลูกสาวของเจ้าสติงเล่นะครับ ชุดต่อไปนะครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ ลูกสาวนะครับเป็นลูกสาวของ เค เอฟ หกแปด นะครับแม่เพิ่นทองกับเจ้าซุปเปอร์แมนได้สี่เดือนกว่าๆนะครับประกันทองแม่เพิ่นซื้อสองได้สามครับโคมนี่เปิดราคาอะไรครับพี่ศักดา
ครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันครับ
เป็นงัวแม่สาวครับวัยสิบเอ็ดเดือนครับวัยมันปีหนึ่งนี่แหละนะครับสูงร้อยยี่สิบบวกลบ เปิดราคาเบาๆนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวงามๆครับมีงัวทองกับงัวแม่ลูกซื้อสองได้สามนะครับกับงัวแม่สาวราคาหมื่นกว่าบาทนะครับมาอยู่คอกงัวพี่ศักดาครับสวัสดีครับพี่ศักดาครับ
ครับ สวัสดีครับ
นะครับอยู่บ้านหนองไฮน้อยครับตำบลหนองข่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับตอนนี้ก็สี่โมงเช้านะครับแดดดีแห้งนะครับ มีมาแบ่งปันทั้งหมด สามชุดนะครับสามชุด เดี๋ยวเราเบิ่งงัวแต่ละโตนำกันครับพี่น้องครับเริ่มจากแม่สาวทองแรกโตใหญ่ๆก่อนนะครับ ตัวแรกครับเป็นสาวทองแรกครับเป็นลูกสาวของเจ้าสติงเล่นะครับทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ได้สี่เดือนกว่าๆสาวทองแรกปากกันทองนะครับตัวแรกพี่ศักดาเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นห้าพันครับ
หกหมื่นห้าพันครับพี่น้องโอ้หัวทองนะครับทองสี่เดือนกว่านะครับเป็นลูกสาวของเจ้าสติงเล่นะครับพี่น้องนี่นะครับ ลูกสาวเจ้าสติงเล่ครับสูงอะไรครับพี่ศักดาครับ
ร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบครับ
ร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้มันท้องแล้วนะครับ ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับสี่เดือนกว่าๆน่าสนใจแห้งครับวันที่ผสมครับวันที่สิบแปดธันวาคมหกห้าครับกำหนดคลอดยี่สิบแปดกันยาหกหกครับ นี่ครับพี่น้องครับ ได้สี่เดือนกว่าๆแล้วประกันท้องเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ รับประกันท้องครับ
อู้พี่น้องเอ้ยเบิ่งลำโตยาวหนังหนาโตใหญ่ สูงร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบครับเป็นลูกสาวเจ้าสติงเล่ หกหมื่นห้า ราคาห้องพี่น้องส่งฟรีจากกิโลครับพี่ครับ
ร้อยกิโลครับ
ร้อยกิโล ค่าทุกค่าทอนกับประกันให้สิบห้าหมื่นเนาะ
แม่นครับ รับประกันให้สิบห้ามื้อครับ
ทองกับตัวทองแล้วมั้งครับ
แม่นครับ ประกันท้องครับ
มีคลิปตัวทองให้เบิ่งเนาะ
แม่นครับ
หกหมื่นห้าพี่น้องโอ้เปล่าโทครับพี่น้องง้อใหญ่แห้ง นิสัยเชื่องครับหนังหนาลำโตยาวควันจับอยู่หมองนั่งทับเป็นบรามันลูกผสมครับ หกหมื่นห้าพันส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลครับบรรยากาศเศร้าๆใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> เป็นตาใหญ่เป็นหนาร้ายพร้อม
จับได้บายได้ครับ
คลิปหูดำจมูกสีดำนะครับ อ่าบ่ได้แท่งดังพร้อมพี่น้องเพราะว่าง่วมันเชื่อง
แม่นครับ
นะครับใส่คุ้มไว้กับยูดึงยู กีบเล็บขอเท้าปกตินะครับ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบนมสีเต่า น้ำลางครับงาม แข้งขาใหญ่ๆลำโตยาวๆทั้งสี่ครับพี่น้องครับ ท้องสี่เดือนกว่า อ่ะเบื้องส่วนท้ายครับ โค่นหางใหญ่นะครับกลมใหญ่ เพศดำพ่วงหางเลิกดีครับดกพร้อมเกือบลากพื้นนะครับสีดำ นุ่มบวมโอ้นุ่มบวมเหรอพี่
แม่นครับ มันงัวสาวครับ
บ่หาจะตรวจท้อง <laughs> อ่ะ ขั้นท้องสี่เดือนสามเดือนครับนุ่มเป็นเต่าพี่น้องเห็นปะ เนื้อหนังดีครับพี่น้องหกหมื่นห้า นะครับสนใจโทรมาหาพี่ศักดาได้แบ่งปันครับส่งฟรีให้ร้อยกิโลนะครับ
ครับ
นี่ครับนอกวันงวดตัวผู้ นะครับสมัยก่อนกับเจ็ดแปดหมื่นพี่น้องงวดแบบนี้ มือนี้หกหมื่นห้าครับ
ครับ เอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์ครับ
แมนครับพี่แมน
เลี้ยงขายลูกมันเอา อืม
นี่ครับหนังหนาดีนุ่มสีกีบเล็บข้อเท่าครับปกติ ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลนะครับเป็นชุดแรกของเสานี่ สาวท้องแรก อีหละ
ไผน้อสิเอาอีหล่าไปอยู่นำเนาะอีหล่า
<laughs> ตัวจะไปอยู่ไสลูกเบิ่งฟังนี่ครับเอา เบิ่งรอบๆไป นะครับลำตัวยาวดีนะครับหนังหนาดีแต่ก็ได้ความสดเด้อพี่น้อง ที่สำคัญทองแล้วนะครับทองแล้ว หกหมื่นห้าพันนะครับสูงร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบ
ครับ
เป็นสาวนะครับซื้อไปได้สองใบนะครับ ใบเกิดเพิ่นกับใบทองเพิ่นนะครับ ลูกสาวเจ้าสติงเล่ครับพี่น้อง อ่ะประมาณง่วงก็ประมาณสองปีกว่าๆนะครับ เกิดสิบห้าพฤษภาหกสี่ ประมาณสองปีกว่าๆนะครับเอา สาวท้องแรก
ครับ
หกหมื่นห้าพันเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
ต่อรองได้น่าสนใจนะครับเด้อพี่น้องตัวใหญ่ นะครับต่อไปเบิ้งชุดต่อไปครับพี่ศักดาครับ อ่าต่อไปครับพี่น้องครับ อ่าชุดที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่นะครับ นี่คือลูกเพิ่นอ่าเป็นลูกสาวของ เค เอฟ หกแปด ครับแม่เพิ่นอยู่ด้านหลังครับท้องกับอ่าเจ้าซูเปอร์แมนไปสี่เดือนกว่านะครับซื้อสองในสามครับโคมนี่พี่ศักดาเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันครับ
อ่าเจ็ดหมื่นเก้าครับพี่น้องครับต่อรองได้นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันนี่คือลูกสาวเพิ่นนะครับตอนหนาพี่น้อง นั่นคือแม่เพิ่นนะครับ แม่สูงเลยครับพี่ครับ
ร้อยสี่สิบสามบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบสามบวกลบ ลูกสามในท้องนะพี่เนาะ
แม่นครับ ลูกที่สามในท้องครับ
เริ่มจากแม่เพิ่นก่อนครับ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยใหญ่นะครับตอนนี้มันท้องกับเจ้าซุปเปอร์แมนแหละครับ ท้องกับเจ้าซุปเปอร์แมนสี่เดือนกว่าตัวท้องก่อนเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ ตรวจท้องแล้วครับ ประกันท้องครับ
ประกันท้องครับวันที่ผสมครับยี่สิบเอ็ดธันวาคมหกห้าครับกำหนดคลอดสามสิบกันยายนหกหกครับ สามไอ้สี่เดือนกว่าๆแล้วนะครับเป็นงัวไทยใหญ่ นี่ครับปากใหญ่ๆไปได้กินเก่งครับคลิปหูดำนะครับฟันจับจุ่มหมองนั่งทับลำโตยาวอ่างลึก กีบเล็บข้อเท้าปกตินุ่มสีเต่านะครับไปแบบเร็วๆนะครับ แม่เพิ่น ยกได้แยกได้เนาะพี่
แม่นครับ
อ่ะราคาหลังไม่ครับพี่น้องครับถ้าเสียเอาแม่เพิ่น เพจดำพ่วงหางเลิกดีครับสีดำนี่คือแม่เพิ่นครับสูงหน่อยสี่สิบสาม เป็นงวดไทยใหญ่นะครับงวดไทยใหญ่เด้อพี่น้อง ลูกที่สามในท้องประกันท้องประกันตำนี้ครับพี่น้องส่งฟรีกับร้อยโลเบิ่งแม่เพิ่นก่อนนี่ครับ ต่อไปเบิ่งลูกเพิ่น อ่ะนี่คือแม่เพิ่น ขายแม่แม่ลูกครับราคาตอนนี้เปิดแม่ลูกเจ็ดหมื่นเก้า
ครับ
ลูกสาวมาเดมาฮิละ ลูก เค เอฟ หกแปด เนาะพี่เนาะ
ครับ
นะครับลูกสาว เค เอฟ หกแปด ครับ เกิดเดือนใดอ่ะเบิ่งกัน สามกันยาหกห้าครับ ไปประมาณจักเดือนครับพี่
สิบเดือนครับ
สิบเดือน หัวหลุนเห็ดเขาพร้อม
แม่นครับเฮ็ดเขาเรียบร้อยครับ
เห็ดเขาให้เรียบร้อยครับพี่น้องโค้งต่างใหญ่ๆสิ เพจดำพ่วงหางดำครับ หัวหลุนขวัญจับจุหมองนั่งครับ คลิปหูดำจมูกสีดำนะครับสิบเดือน แข้งขาเพิ่นใหญ่ขึ้นแม่ ถ้าพี่น้องอยากได้ลูกอยากได้แม่แยกได้เนาะพี่เนาะ
ครับแยกได้ครับ
แยกได้ยกได้แยกได้นะครับ
ออกนมแล้วครับเซากินนมแล้วครับ
เจ้ากินนมแล้วอ่ะสิบเดือน
แม่น
นี่ครับโอ้ขาใหญ่แห้ง เบิ่งฝั่งนี้ เพิ่นเป็นเชือกหรอบ่
ยังบ่เป็นเสือกปานใดครับ
ยังว่าเก่งวันใดเนาะ
ครับ
อ่ะนี่ครับกีบเล็บก็เท่า แม่สาวตัวนี้ลูกสาว เค เอฟ หกแปด
ครับ
นี่ครับอ่ะลูกอ่ะย่างโซ่เนี่ย หัวรุนแล้ว ครับเอาลูกเพิ่น นี่ครับลูกสาวครับพี่น้องครับ ลูกสาวของ เค เอฟ หกแปด ไปสิบเดือนนะครับหัวหลุนเห็ดเขาเรียบร้อยนะครับขีบหูดำจมูกดำ นะครับกีบเล็บข้อเท้าปกตินะครับ แข้งขาใหญ่
แม่นครับ
ใหญ่อีหลีเพียงว่าสิบเดือน
ใหญ่เทิงแม่เทิงลูกเลยครับ
แมนครับเอาซื้อสองในสามครับพี่น้อง นี่ครับยกได้แยกได้เด้อครับเน้นย้ำอยากได้ตะลูกเพิ่นก็โทรมาถามเอา นะครับ ตอนนี้สองตัวนี้ห้องไปเจ็ดสิบเก้าเนาะเจ็ดหมื่นเก้า
แม่นครับ
แม่เพิ่นกะนี่
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเลยครับคู่นี้
เอาส่งฟรีทั่วอีสานพร้อม
แม่นครับ
บ่ต้องเสียค่ารถเพิ่มครับ แม่ท้องสี่เดือนกว่า นะครับซื้อไปนะครับโคมนี่ก็จะได้ อ่าใบท้องแม่เพิ่นกับใบลูกนะครับนี่เด้อเป็นสองใบนะครับ สนใจก็โทรมาหาพี่ศักดาได้ ถือตัวละสามหมื่นกว่าบาท
แม่นครับ
นะครับสามหมื่นเท่านั้น <laughs> ไม่บวกเข้าไปนะ
โว้ย
เอามันละพี่เหยียบขี้งัว <laughs> เอาเบิ่งทายางแม่เพิ่นกินยาในโพดที่เด้อนี่เล่มเก่ง เบิ่งนะครับแม่เพิ่นคลิปหูดำนะครับหัวไทยใหญ่ ปากใหญ่จังสี่ นะครับลูกสาวเพิ่นโหพี่เชิดดีแท้
ครับ
ลูกสาว
แดงบ่มีแป้วครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาว เค เอฟ หกแปด นะครับ ใบสิบเดือน สื่อสองในคำครับเจ็ดหมื่นเก้าครับ ชุดที่สองต่อไปไปเบิงว่าแม่สาวหน่อย ต่อไปครับพี่น้องครับอ่าขออนุญาตเปิดในคอกเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่เพิ่นปิดขั้นเป็นเชือกนะครับ เป็นงัวแม่สาวครับวัยสิบเอ็ดเดือนครับวัยมันปีหนึ่งนี่แหละนะครับสูงร้อยยี่สิบปกลบ เปิดราคาเบาๆนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลครับ เป็นบรามันลูกผสมนะครับสูงร้อยยี่สิบปกลบนะครับ งัวประมาณ สิบเอ็ดเดือนปีหนึ่งนะครับประกันค่าทกค่าท้อนครับส่งสุดส่งจมพี่น้อง นะครับเพิ่นว่าได้เป็นเชือกเลยเขาอยากมาผูกไว้ทั้งสูงไว้ นะครับ อ่ะ งัวหน้าตานะครับ ใบหูบฉีกบแบงครับจมูกส้นเข้าแล้วนะครับ กับงัวสาวหน่อยครับ งัวกระจับได้ใบได้นะครับพี่น้อง หมื่นเก้า นะครับแยกมาให้แล้วเพิ่มเติมให้นะครับ หยิบเล็บข้อเท่าปกตินะครับพี่จ้าเบิ่งให้แล้วครับบอแมนคอซิงบ่ยังครับเล็บงามงัวหน่อย เพศแดงผ้าดำนะครับ พ่วงหางดำนมกะตีเต้าอ่ะซองให้ ฟังนี่อันนี้ ลำตัวยาวดี หมื่นเก้านะครับหมื่นเก้า สนใจกระโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ งัวแม่สาวหน่อยมันใหญ่เร็ว ตอนนี้ปีหนึ่งไปจะเป็นเดือน ห้อยถลอกเอียงแล้วนี่ ครับจับได้ใบได้ครับพี่น้อง เป็นบามันดูผสม เป็นชุดที่ สามนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับมาเปิดราคางัวอยู่ในของนะครับ สนใจกระโทรมาสอบถามเพิ่มเติม ครับหน้าตานะครับ นะครับจับได้ใบได้พี่น้อง เอา นะครับสนใจตัวใดก็โทรมาหาพี่ศักดาครับอยู่บ้านหนองไฮน้อยครับตำบลหนองข่าอำเภอ ปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับตัวสุดท้ายหนึ่งหมื่นเก้าพัน ส่งพี่ลอยโลครับประกันค่าทกค่าท้อนครับสิบห้ามือนะครับแม่สาวไว้ สิบเอ็ดเดือนไว้ปีหนึ่งนะครับสนเข้าให้เรียบร้อยแล้วพร้อมเลี้ยงเลย นะครับราคาเบาๆ มือนี้กับเมียแบ่งปันนะครับสามชุดครับเป็นแม่ทองแม่ลูกแล้วก็แม่สาวนะครับ อยู่บ้านหนองไฮน้อยตำบลหนองข่าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ ต่างประเทศบ่สะดวกโทรมากก็สามารถนะครับทักไลน์มาเบอร์โทรเลยนะครับ ทักมาทางเบอร์โทรเลยเดี๋ยว Facebook อันนี้ไปจ้าขึ้นให้กันนะครับ Facebook เด้อของพี่ศักดานะครับต่อรองในทุกโต อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับ อ่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ